ที่ดูวิธีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์แบบชาวบ้าน ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงแบบชาวบ้าน
คือเดี๋ยวเปียอินทรีย์ยังไง
ปุ๋ยอินทรีย์คือปุ๋ยที่เกิดจากการเอาอินทรีย์วัตถุลงมา
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
เศษพืชเศษสัตว์เศษขยะเศษมูลฝอย
พืชเศษสัตว์ ได้หมดเลย
ปฏิกูลอุจจาระขี้เยี่ยวพูดง่ายๆตรงๆนะ
เอาเรื่องของขี้เยี่ยว
ได้หมด
ได้หมด
ได้หมดเลยใช่ไหม
ครับ
คลุกหรือทำยังไง
เรามาแล้วผ่านกระบวนการหมักเพื่อจะฆ่าเชื้อโรคนะฮะเอาเชื้อโรคที่มันดีไว้
ใส่กระบะใส่อะไรก็ได้หรือกองก็ได้
หมัก เป็นกอง
อะไรก็ได้
พนึนทึกเนี่ยนะ
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหมนั่น
ฮะนั่นนะกองงั้นนะฮะกองงั้นนะ
ของปุ๋ย้
โอ นั่นกองหมักที่ไว้
กองมาทิ้งไว้งั้นนะฮะ
ใช้เวลาหมักประมาณ
เป็น หมักประมาณก็ไปถ้าผ่านกระบวนการหมักแบบย่อยสลายพวกนั้นนะครับเอามาหมักนี่มันก็ไม่น่าเกิน20 วัน
เร็วขนาดนั้นนะ
เอาพืชสดนี่ไม่เกิน15 วันใช้ได้แล้ว
อืม
ที่เราหมัก
ทำปุ๋ยได้ละ
ถ้าพืชสดไม่เกิน15 วัน
มันมีการย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์
โอ้ย่อยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
มันถึงเร็ว
ถ้าพืชสด
เราใช้ อินทรีย์อะไรใช้อะไรช่วยเร่งไหม
แล้วก็ใช้จุลินทรีย์
น้ำหมัก
ซึ่งจุลินทรีย์ของท่านเสียงสีนี่สุดยอดอยู่แล้วล่ะ
การหมักเนี่ยการทำเอาก็เอาพวกนี้แหละมาหมั
การหมัก คุณหมัก
กแล้วก็เกิดน้ำหมักก็เรียกน้ำหมักหรือน้ำจุลินทรีย์เนี่ยเอามาหมักอินทรีย์วัตถุนี่อีกทีหนึ่งมันจะเกิดการหมุนเวียนครบวงจรเลย ช่วย
อ๋อจุลินทรีย์น้ำหมักที่ว่านี้เนี่ยคือเป็นเหมือนกับหัวเชื้อพูดง่ายๆ
อ่า ใช่ใช่หัว
เชื้อครับ
เป็นจุลินทรีย์อย่างเข้มข้น
เชื้อ
ครับ
อ่า
แล้วพอเวลาเราจะหมักอะไรเนี่ยนะครับเอาอันนี้มาแบ่งส่วนหนึ่ง
อืม ใช่
ครับ
มาราดโรย
ราดโรย
ต้อง
แล้วมันก็จะขยายเผ่าพันธุ์
ใช่
ครับ
ให้มากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วมันจะไปย่อยสลาย
ทำการรุมย่อยสลายรุมกิน
เผ่าพันธุ์ที่ซื่อสัตย์
เรียกง่ายๆนะ อ๋อ
ทำงานอย่างซื่อสัตย์
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
ทั้งคืน
ทั้งกลางคืน
ไม่มีหลับไม่มีนอน
ไม่มีหลับไม่นอนไม่มีโกงเวลา
ไม่อู้
ไม่
ไม่อู้
ไม่หลบ ไม่เช้าชามเย็นชาม
ไม่ทุจริตแม้แต่เวลา
ไม่ทุยอย่างแม้แต่เวลา
จุลินทรีย์นี่ซื่อสัตย์มาก
ซื่อสัตย์มาก
และเป็นประโยชน์อีกต่างหาก
เป็นประโยชน์ดีก็หาก
อืม
โอ้มันดีกว่าคนบางคนอีกนะ อะไรยังไงพอหมักเสร็จแล้วเอามาผสมยังไง
หมักเสร็จแล้วเอามาแล้วมาปั่นให้เป็นปั่นเป็นผง
อืม
ส่วนผสมยังไงส่วนผสม
มาดู
เดี๋ยว
ส่วนผสมนั้นจะมีอยู่4 ส่วนด้วยกันนะฮะ
อันนี้นี่คือการผสมใช่ไหมการผสม
คือส่วนผสมนั้นหลังจากเราหมักแล้วนะครับเราก็จะมีส่วนผสมส่วนที่1คือเป็นอินทรีย์วัตถุที่เราหมักแล้ว
ครับ ที่ว่านี้
ฮะส่วนที่2คือแร่ธาตุ พืชต้องการแร่ธาตุแร่ธาตุที่เราใช้ก็พวกโดโลไมต์ นะพวกโดโลไมต์
เดี๋ยวช้าๆเพราะชาวบ้านผมเองก็ฟังไม่รู้เรื่อง
เป็นหินแร่
โอเค
ว่ามันคืออะไร
โดโลไมต์คือ
เดี๋ยวอัน
ตัวนี้คืออินทรีย์วัตถุ
หนึ่งคืออินทรีย์วัตถุอยู่ทางโน้น
อินทรีย์วัตถุประมาณ
ประมาณ
60 ถึง 65%
เอา100 กิโลดีกว่า
เอา100 กิโล
ปุ๋ยอินทรีย์ถ้าเราจะทำ100 กิโล
ครับ
เอาไอ้
65 กิโล
จุลินทรีย์ตอนนั้น65 กิโล
ครับ
อะไรอีก
แล้ว โดโลไมต์
โดโลไมต์นี่คืออะไรมาจากไหน
มาจากหิน
เป็นแร่ชนิดหนึ่ง
เป็นหินชนิดหนึ่งหินภูเขาไฟหินภูเขาเนี่ยแหละฮะเอามาบดละเอียดเป็นผง นะ
ในประเทศไทยมีไหม
ในประเทศไทยมีมากมายมหาศาล
เอา
อืม
แล้วมันรัฐบาลมันจะไปสั่งปุ๋ยจากต่างประเทศทำไม
ก็มันขายพวกนี้ไปต่างประเทศ
ก็ไปถามรัฐบาล
ถามรัฐบาลอ๋อมันมีอยู่ในประเทศไทย
ขาย
ที่ประเทศไทย
มากพอใช้ในประเทศไหมเอางี้ดีกว่า
มากพอถมประเทศได้
อย่าว่าแต่มากพอใช้แล้วมาถมประเทศก็ได้
แถววิเชียรบุรีแถวสระบุรีแถวลพบุรีเขาใช้ไอ้แร่เนี่ยถมดิน สร้างบ้าน
ว้าย
ทิ้ง ไม่ได้เอามาทำประโยชน์ด้านการเกษตรเลย
เอาไป ทิ้งเฉยๆ
เอาไปถมดินสร้างบ้าน
ไปถมปะโถเอ้ยทำไม
ผมซื้อตันหนึ่งตันละ700-850 บาท
มันเยอะอ่ะมันถูก
เอามาก็บด
เอามาเขาบดเรียบร้อยแล้ว
มันมีประโยชน์อะไรบ้าง
อ๋อเขามีบดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แร่นี้มันมีประโยชน์อะไรต่อต้นไม้มันมีอะไร
ที่โรงงาน แร่นี้แร่โดโลไมต์มันจะมีแมกนีเซียมมันจะเป็นส่วนประกอบของคลอโรฟิลล์ทำให้เพิ่มความเขียว และมีแคลเซียมทำให้เซลล์พืชแข็งแรง มีธาตุอาหารเสริมธาตุรองเยอะแยะหมดเลย
แล้วเมื่อเดี๋ยวจะหินบดใหม่ๆมาคลุกกับเป็นปุ๋ย
มาคลุก
พืชเนี่ยมันจะไปดูด ผงหินได้ยังไง
จุลินทรีย์ย่อยหิน
ให้ไปเป็นอาหารของพืชอีกที
เป็นอาหารของพืช
อ๋อจุลินทรีย์ไอตัวนั่นไอตัว
ครับ
หมักของเรานั่นน่ะใช่ไหมปุ๋ยหมักเราเนี่ยมันไปช่วยย่อยหิน
ย่อยหิน
ให้เป็นอาหารของพืชที
นานไม่ใช้เวลานานในการย่อยอย่างนี้
การย่อย7 วันครับ
อ๋อละ โอ้โห นึกว่ามันจะ
ไม่เกิน7 วัน
นี่ส่วนที่สองอันนี้ใช้กี่ส่วน
มันก็ทำงานก็มันไปเรื่อยๆ
ทีนี้ไอ้โดโลไมต์ก็ประมาณสัก10 ถึง 15 กิโลเอาที่ว่า15 กิโล นะ
15 กิโล
ครับเสร็จแล้วนี่อันนึงนะครับเราก็ต้องการ หิน rock phosphate
อะไร
rock phosphate คือหินเหมือนกันละ แต่เป็นหินชนิดหนึ่งเขาเรียกหินฟอสเฟตในเมืองไทยมีแยะ
หินฟอสเฟต
ครับ
อันนั้นเป็นหินอะไรนะอันแรก
นั่นหินโดโลไมต์
หินโดโลไมต์
ฮะ
อันนี้หินฟอสเฟต
หินฟอสเฟต เอามาบดเป็นผง
ก็บดมาเหมือนกัน ประเทศไทยมีอยู่
มีอยู่
พื้นที่มีอยู่ตรงไหนครับ
พื้นที่ฟอสเฟตก็มีแถวสระบุรีแถวสงขลาแถวภาคเหนือไปหน่อยหนึ่ง
ภาคอีสานไปใช้สระบุรี
ครับภาคอีสาน
ภาคใต้ไปใช้สงขลาภาคเหนือก็มีเรียกว่าทั้งประเทศมีครบถ้วน
ครับถ้าภาคอี ครับ มีพบภาคอีสาน
จำนวนใช้พอไหม
พอครับเพราะมันไปใช้ไม่มากใช้แค่5 กิโลอย่างนี้
อ๋อ
ใน100 กิโลใช้แค่5 กิโล
ก็เป็น65บวก15เป็น 80 80บวกอันนี้อีก5 กิโลเป็น85
ครับ ฮะ ฮะ ฮะครับก็รำอ่อน นี่รำอ่อนที่ผสมเนี่ยรำอ่อนเนี่ยอีก 5 กิโล
อ๋อ รำอ่อนอีก5 กิโลเป็นเท่าไหร่90แล้ว
ครับ 90ฮะ แกลบดำอีก5 กิโล
ก็เป็น100 กิโล
95
95เป็น100แล้วใช่ไหม
ครับและอีกอันหนึ่งเราก็ใช้ว่า ใช้หินชนิดหนึ่งคือเรียกว่า ซีโอไลท์
ซีโอไลท์ถ้าชาวบ้านเรามันยังไง
ซีโอไลท์เป็นหินภูเขาไฟ
เป็นหินภูเขาไฟ
ที่เราต้องการหินภูเขาไฟเพราะเราต้องการหินที่มีรูพรุนพรุนพรุนให้มันอุ้มน้ำ
เซียวไลท์เพอร์ไลท์อะไรพวกเนี้ยตระกูลเดียวกัน
ซีโอไลท์เพอร์ไลท์
มันก็มีอยู่ไหมในประเทศไทย
มีอยู่ในประเทศไทยก็มีไอสิ่งที่พูดมาทั้งหมดในประเทศไทยมันมี
มีมากพออีกต่างหาก
ก็มากพออีกต่างหาก
โอ้โห
หาไม่ยากหรอกอันนี้มีทั่วไปเยอะแยะ
หาไม่ยากมีทั่วไป
พวกปุ๋ยเขาก็ไปทำมาไปเอามาทำพวกเนี้ย เยอะแยะเลย
แล้วไปฝั่ง
ภาคอีสานเนี่ยภาคอีสานยังมีเหมืองที่ยังไม่เปิดอีกเยอะและสิ่งที่ผมต้องการในภาคอีสานก็คือว่า โปแทส
โพแทสเซียม
หินโปแทส
หินโปแทส
ที่อุดรนะ
ที่อยู่อุดร
กับชัยภูมิ
เกลือโปแทสง่ายๆอ่ะ
นั่นแหละฮะนี่คือสิ่งที่ผมต้องการ
อยู่ที่ชัยภูมิ ไอ้ตัวนี้เอาทำอะไร
มาบดเป็นผงครับ
ใส่ผสมทำปุ๋ย
ผสมกันเลย ให้โพแทสเซียมสูงมาก
แล้ว มันขุดเอาให้ต่างประเทศเอาไปขายไปกินหมด
ใช่ทำไมไม่มาใช้ในเมืองไทย
หายเลยแบบนี้
ก็บอกว่าก็ผมถือว่าไงว่าที่สิ่งที่ต้องการว่าไอ้พวกหินทั้งหลายเราใช้จุลินทรีย์ไปช่วย จุลินทรีย์ก็ไปช่วยทำงานย่อยหินมันจะไปกินหินแล้วให้ปุ๋ยออกมา แล้วมันทำงานอย่างซื่อสัตย์ที่ผมบอกแล้วมันซื่อสัตย์มาก ไม่โกงเวลา
ไม่หลับไม่นอน
ไม่นอน
ทั้งวันทั้งคืน
ใช่
เป็นประโยชน์กับดิน
ประโยชน์กับดิน
ให้ปุ๋ยกับพืช
ให้ปุ๋ยกับพืช
เติบโตเจริญเติบโต
เติบโต
และมันก็อยู่ตรงนั้นแหละสร้างตัวอีก
ไปอยู่ตรงนั้นนะสร้างตรงนั้น
สร้างชีวิตของมันอยู่ตอนนั้นเพิ่มเติมอีก
ครับ
ไม่หนีไปอเมริกา
ไม่หนีไปอังกฤษ
ไม่หนีไปอังกฤษพอ
ใช่
คลุกเสร็จแล้วเอาเข้าปั้นทำไงอ่ะ
ทุกเสร็จ ว่าไงเอาสตาร์ทเครื่องหน่อยครับ
ดูการปั้นเอาแล้วนี่เตรียมแล้วใช่ไหมนี่
ที่เตรียมแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ไปตามสายพาน
สตาร์ทเครื่องหน่อย
อันนี้เราเอาเข้าที่นี่ใช่ไหม
เราเข้าที่นี่ขึ้นสายพานนะครับ อันนี้เป็นชุดใหญ่หน่อยนึงเดี๋ยวจะพาดูชุดเล็กเหมาะสำหรับชุดครอบครัว มีชุดใหญ่หน่อยนึงชุดโรงงานชุมชน
อ๋อนี่คือโรงงานชุมชนอันนี้กำลังการผลิตขณะนี้วันละ
กลางใหญ่
วันละ 10 ตัน
ประมาณเท่าไหร่ วันละ10 ตัน
อืม พอใช้ไหม
เต็มที่ละ10 ตันแต่เราไม่เอาถึง10 ตันหรอกเราพอละ5 ตันพอแล้ว
จะเป็นเครื่องมือที่ทำโดยอัตโนมัติจะไหลเข้าไปนี่ตามสายพานแล้วก็ไปลงโน่น
ตอนนี้มันจะไหลไป
เดี๋ยว
ครับสายพานครับเม็ดมันก็จะจับกันเหมือนแมงกุดจี่บ้านเรา
เออ
หรือเหมือนอย่างที่เคยที่เขาทำ snowball เอาลูกหิมะไปกลิ้งบนยอดเขาแล้วกลิ้งลงมาก็เม็ดใหญ่ขึ้นอันนี้เหมือนกันฮะ มันก็เราจะเอาไอ้เม็ดปุ๋ยขึ้นไปข้างบนให้มันกลิ้งลงมามันก็เม็ดจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ง่ายๆแค่นี้เองฮะ
นานไหมจะได้เป็นเม็ดใหญ่
อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นแล้ว
นี่ก็กำลังเริ่มแล้ว
นี่กำลังเริ่มแล้วพอเริ่มแล้วก็นิดแป๊บเดียวก็เป็นแล้ว
พอเป็นเม็ดแล้วยังไงนะ
พอเป็นเม็ดเสร็จนะครับพอเป็นเม็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาเม็ดนี่นะฮะมากองไว้รวมกันนี้เราจะไม่อบแห้ง พออบแห้งแล้วเนี่ยครับจุลินทรีย์นี่ มันส่วนหนึ่งอาจจะตายไปเรามาหมักตัวนี้เพื่อเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์นะครับนี่ฮะ จุลินทรีย์ที่ขึ้นมาเนี่ยฮะร้อนจีเลยนี่ฮะ
โอ้
นี่ฮะที่ว่าจุลินทรีย์ที่เกิดจากมาหมักที่นี่มันจะไปย่อยสลายพวกแร่ธาตุพวกอะไรต่างๆแล้วจุลินทรีย์มันก็ทำให้กองปุ๋ยในแห้งเอง เพราะความร้อนการหมักมันจะเกิดความร้อน แล้วจุลินทรีย์นี่แล้วน้ำจะหายไปในสองส่วนหนึ่งความร้อนที่เกิดในกองทำน้ำระเหยไปสองจุลินทรีย์เนี่ยมันเอาน้ำในเม็ดปุ๋ยไปกิน ซึ่งจุลินทรีย์เอาน้ำในเม็ดปุ๋ยไปกินมันมากกว่าที่มันระเหย มันเลยทำให้ปุ๋ยนี่แห้งโดยไม่ต้องใช้เครื่องอบ ถ้าใช้อบลงทิ้งเป็นล้าน แล้วต้องหาเชื้อเพลิงมาอีกเราตัดรอบเราใช้วิธีแบบธรรมชาติทั้งหมดคุณภาพปุ๋ยก็จะดี
กองเรียงมาอย่างนี้
ครับกองเรียงนี้
แล้วพอได้ความก็ตักใส่ถุง
ตักใส่ถุงครับ
ออกไปใช้งานได้ทันที
ครับ ทั้งหมดนี้นะฮะที่เห็นกองอยู่นี้ประมาณ700กระสอบ
เนี่ย 700กระสอบปุ๋ยเนี่ยนะ
700กระสอบปุ๋ยก็คูณกันให้700กระสอบปุ๋ยแล้วคูณกระสอบละ 250
กระสอบละ เดี๋ยวกระสอบละประมาณกี่กิโล
250กระสอบ50กิโล
กระสอบละ50กิโลคิดราคาไปก็คือกระสอบ
ครับ 250 บาท
200
ครับ
โอ้โหถ้าชาวบ้านทำเองก็ต้นทุนไม่ถึง50 บาทมั้งนี่
ต้นทุน
ถึงไหม
ถ้าหากมูลสัตว์อะไรเองนะประมาณอยู่ที่ประมาณ70-80 บาท